สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูดอกโคลัมไบน์จ้า อยู่ทางจักรยานหลายๆจ้ะ มีหลายสีจ้ะ เนาะ นี่ข้างกันก็มีดอกไอ้นี่ หอมหอมหอมจนเหม็น ดอกเชอรี่นก <laughs> นี่ หอมจนเหม็น มีหลายสีเลยจ้ะโคลัมไบน์จ้ะ เดี๋ยวมันบานหลายๆจะพามาดูจ้ะ สีขาว โอ้มีดอกเดียว สีขาวกับสีเหลืองหายากจ้ะ มันยังไม่บานหมด บานสองสามดอก เดี๋ยวพามาดูจ้ะวันหลังเนาะ นู่น สีสวยเนาะ สีเข้ม สีเข้ม นี่อีกสีหนึ่งไม่อันนี้ คนละแบบกันเลยจ้ะ นี่ คนละสี โอ้ฝั่งนู่นตัดทิ้งหมด จริงๆฝั่งนู่นก็หลายนะ โอ้ สีม่วงตรงนี้เยอะเพราะว่าเม็ดมันร่วงจ้ะ เม็ดสีม่วงมันร่วง มันก็เลยมีแต่สีม่วง ไม่มีใครเอาสีอื่นมาโรยเนาะ ถ้าบานนี่จะสวยมาก ทางจักรยานน่ะมีหลายจ้ะพี่น้องตามตลอดทางเลยเพราะว่า มัน ต้นไอ้นี่มันทนเนาะ ต้นนี้มันทนจ้ะโคลัมไบน์เนี่ย ภาษาเยอรมันเรียก Akelei จ้ะ เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่งอยู่ข้างถนนเกาะกลางถนนหลายหลายบานๆเพราะว่ามันอุ่นรถวิ่ง อุ่นควันรถ <laughs> สวยมากเลยจ้ะ อยากได้สีขาวกับสีเหลืองเขามีขายอยู่วันนั้นเห็นอยู่เนาะ เดี๋ยวพาไปดูอีกจ้ะ ดูตรงที่หลายๆจ้ะ นี่ไง สีขาว น่ะหลายหลายพี่น้อง แต่ว่ามันไม่ใหญ่เท่าต้นตามทางจักรยานตรงนี้สงสัยว่ามันเป็นหินเนาะ มันเลยไม่ใหญ่เนาะ อยู่ตรงทาง เกาะกลางถนนน่ะหลายหลาย <laughs> มันบานแล้ว สงสัยมันจะร้อนที่รถวิ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่เกาะหนึ่งแล้วเกาะไปทางนู่นอีกเกาะหนึ่งเนาะมีสามเกาะนี่อีกเกาะหนึ่ง <laughs> นี่อีกเกาะหนึ่ง ว่าสีสวยสวยนู่นนู่นนู่นอันนู่นเนาะ โอ้ยสวยมาก สวยมาก เห็นไหม มันยังบานไม่หมดเนาะ ต้นนี้ขาวชมพู <laughs> หลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมันบาน มันบานหลายๆ เราจะพามาดูจ้ะ เต็มเลยนู่นนะ หลายสีจ้ะ เก็บเม็ดไว้ไปแจกอยู่ มีพี่น้องถาม เก็บเม็ดไว้ให้แล้วไม่ได้ไปไทยเนาะ นี่ หลายอยู่จ้ะนู่น เนาะ เกาะกลางถนนนู่นสองเกาะนู่นก็ใช่จ้ะ บานเต็มเลย จ้าพี่น้อง พามาดูดอกไม้นิดนึง ขอบคุณมาชมความสวยด้วยกันจ้ะ สวัสดีจ้า คนอะไรชอบมาเดินถ่ายอะไรตามป่าตามถนน <laughs>